โอ้ยเช้าวันที่ 4 นะคะ <laughs> วันพฤหัสที่ 4 เมษายน โอ้ยพี่ปามาทำอะไรตอนเช้านี่ดูร้านอาหารสิคะเดี๋ยวพาดูนะ ร้านอาหารใต้ค่ะ ก็เสียงจะดังนิดนึงนะ เพราะเราอยู่ข้างนอกเดี๋ยวพี่ปาเปิดเสียงนิดนึง เสียงจะดังนิดนึง เสียงจะดังนิดนึงนะคะ เพราะอยู่ข้างนอกแล้วก็มาทานอาหารนะคะ มาทานอาหารเช้า แล้วที่สำคัญก็คืออาหารอร่อยดูขายดีมากเลยค่ะ เห็นร้านค้าเขาอาหารก็น่าทานมากเลยนะ อาหารก็มีหลายอย่างมากเลย แน่นอนค่ะดูกับพี่ปาเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกขนมจีนน้ำพริกนะ ขายดีเลยนะคะเนาะแม่คะเนาะโอ้ยตักไม่หยุดเลยนั่นเนี่ยเช้าแล้วนะคะ แล้วก็จะนี้มีอะไรล่ะ โอ้น้ำยาใต้เนาะ แล้วก็นี่ ขนมจีนน้ำยา แล้วก็มีอาหารอุ้ยหลากหลายมากเลย น้ำยาป่าใช่ไหมคะ แล้วก็มีพวกอะไรคะแกงจืด แกงเทโพปลาเหรอคะที่กำลังตักอยู่ใช่ไหม
เท่าไหร่คะ
โอ้ปลาทูกังดูอาหารแต่ละอย่างก็น่าทานทั้งเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็อีกหลายหลายอย่างเลยค่ะ ดูสิอาหารเขาเป็นไงเคยทานเหรอคะน้องอร่อยไหมโอ้แต่อาหารก็มีหลายอย่างมากเลยเนาะ แล้วเรามาดูกันต่อระหว่างรอพี่ปาก็สั่งเลยนะคะ พี่ปาสั่งขนมจีนน้ำพริกค่ะ ดูเตรียมของใส่บาตรแล้วใช่ไหมคะสวดมนต์นั่งสมาธิ แล้วก็วันนี้ก็ไปปล่อยปลาในตอนเช้ามา พอปล่อยปลาเสร็จปุ๊บทำไมอ่ะพี่ปาก็ออกมาทานอาหารของตัวเองนะคะ และแน่นอนค่ะ เราทานอาหารหลากหลาย อย่างที่พี่ปาบอกเมื่อวานนะคะ จะเป็นแป้ง เป็นน้ำตาล เป็นหลาย ๆ อย่าง เพราะนั้นเราต้องดูแลตัวเองค่ะ สิ่งหนึ่งที่เราต้องดูแลตัวเองและป้องกันก็คือไม่ให้น้ำตาลหรือแป้งเข้าร่างกายมากเกินไป พี่ปามีตัวช่วยแน่นอนค่ะ เราต้องมีตัวช่วย แล้วต้องเป็นตัวช่วยที่ดีด้วยเนาะต้องเป็นตัวช่วยที่ดีด้วย เรามีตัวช่วยค่ะ และนี่ค่ะคือตัวช่วยของพี่ปานะคะ ผสมน้ำค่ะ แล้วก็แน่นอนค่ะ เทซองเขย่าค่ะ เขย่า เขย่าเรียบร้อย เขย่าแล้วก็ดื่มค่ะ ดื่มแล้วเดี๋ยวเราทานอาหารได้เลย เป็นไฟเบอร์ค่ะ เราทานพวกไฟเบอร์เหล่านี้เพื่ออะไรคะ เพื่อดูแลสุขภาพของเราเอง เพราะเราก็อยากให้สุขภาพของเรานี่ปลอดภัย เดี๋ยวอาหารมาแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่ปาทานอาหารก่อนนะ